และคุณจะได้พบกับความรักที่แท้จริงครับ ผมขอมอบเพลงนี้ของคุณสอนลักษณ์ให้กับทุกคนที่เชื่อมั่นในความรักครับ
จากไปไม่นานลืมเสียงหวานหวานของผมหรือเปล่า กลับมาพบคุณอีกคราวมาพร้อมเรื่องราว
มีอะไรองค์
พี่กฤษครับมีคนมาหาครับพี่
บทเพลงคิดถึง
แฟนคลับเหรอ
แฟนเขาขับหรือขับมาเองไม่รู้ครับพี่
คล้องคอ
<laughs> แต่เขาบอกว่าเขาเป็นลูกของเพื่อนพ่อพี่นะครับ
คล้องใจ
ชื่อพรพนาครับ
ยังติดตราตรึงไม่เคยลืมความซาบซึ้ง
ขอบใจมาก
ที่ผมได้รับจากคุณ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่ชมนาทเพื่อนของพรเองค่ะคุณกฤษ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ เรียกว่าพี่กฤษก็ได้ครับ อาเชอร์โทรมาบอกพี่แล้วว่าพรจะมาทำงานที่กรุงเทพอาแกฝากให้พี่ดูแลพรแทนอาแกด้วยนะ
พรคงไม่กล้ารบกวนพี่กฤษขนาดนั้นหรอกจ้า
ไม่ได้หรอกครับ อาแกฝากพรไว้กับพี่ยังไงพี่ก็ต้องดูแลพรเหมือนที่พี่รับปากไว้ เออแล้ว ได้ที่พักหรือยัง
พรพักกับชมนะจ๊ะ มะรืนนี้ชมก็จะพาพรไปสมัครงานที่โรงงานที่ชมก็ทำอยู่นะจ๊ะ พรเพิ่งมาถึงกรุงเทพเมื่อเช้านี้เองก็เลยมาหาพี่กฤษก่อนตามที่พ่อเขาสั่งพ่อเขาจะได้หมดห่วงนะจ๊ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อย่างเงี้ยนะยังไงก็ต้องห่วงลูกวันยังค่ำอ่ะ เออนี่ พรเอามือถือของพรมาสิพี่จะเมมเบอร์พี่ไว้ให้
จ้ะ นี่จ้ะ
นะครับ
พี่กฤษนี่ใจดีจังเนาะ เป็นดีเจชื่อดัง แต่ไม่หยิ่งสักนิด
ไม่ว่าจะดังขนาดไหน พี่ก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้วิเศษวิโสไปกว่าคนอื่นหรอกนะครับ เออเดี๋ยว พี่ต้องขอตัวไปจัดรายการต่อก่อนนะ ถ้ามีอะไรเนี่ย พรโทรหาพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่กฤษ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ขอโทษด้วยนะดา ที่ยายแพทอาละวาดใส่คุณนะ แล้วก็ทำให้น้องอายเนี่ยจมน้ำเกือบตาย
คุณแพทเข้าใจดาผิด แล้วก็ทำไปเพราะอารมณ์ มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกนะคะ
ใช่สิทำไมจะไม่ใช่ ถ้าผมไม่ตามใจยายแพทจนเสียคนเนี่ย ยายแพทก็คงไม่กลายเป็นเด็กไร้กาจอย่างนี้หรอก อ่ะทานเลยลูก
อ๋อค่ะ คุณหนูบอกว่าอยากทานข้างบนค่ะ
คุณแพทคงไม่อยากร่วมโต๊ะกับดา
ทำไมพี่แพทไม่อยากทานข้าวกับคุณแม่ล่ะคะ
เห็นหน้านางวีระดาแล้วแพทกินข้าวไม่ลงค่ะ ยิ่งนางเด็กปากมากลูกสาวมันอีกนะคะ แค่ได้ยินเสียงอะแพทก็หงุดหงิดจะแย่อยู่แล้วค่ะ
ว่านเข้าใจนะคะ ว่าคุณหนูไม่ชอบคุณดาเพราะอะไร แต่น้องอายเนี่ยเป็นน้องของคุณหนู แล้วก็ไม่เคยรู้ปัญหาระหว่างคุณหนูกับคุณดาเลยนะคะ คุณหนูอย่าดึงน้องอายเข้าไปเกี่ยว คุณหนูอย่าเกลียดน้องอายเลยนะคะ
โอ้ยไม่ค่ะแม่ว่าน แพทจะเกลียดมัน แล้วแพทก็ไม่มีวันรับมันเป็นน้องสาวของแพทด้วยค่ะ คอยดูนะคะ แพทจะทำทุกอย่างให้คุณพ่อแบ่งมรดกของคุณแม่ให้แพท พอแพทได้มรดกของคุณแม่เมื่อไหร่ แพทก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นทันทีเลยค่ะ
คุณพ่อทานข้าวเยอะๆนะคะ จะได้มีแรงเล่นกับน้องอาย
เห็นน้องอายแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้ยายแพทเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ ผมจะได้ไม่ต้องไปสู้รบกับแกเหมือนทุกวันเนี่ย
ที่คุณแพทเป็นเด็กมีปัญหาก็เพราะอยากเรียกร้องความสนใจจากคุณ อีกอย่างคุณแพทก็ยังเด็ก ให้เวลาอีกหน่อยเถอะนะคะ เวลาจะช่วยทำให้คุณแพทเข้าใจขึ้นเอง
ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้าใจยายแพทนะ นี่ถ้านวลเขารู้ว่าผมตามใจยายแพทจนเสียคนเนี่ย เขาคงโกรธผมมากเลย ตอนนี้ยายแพทก็กลับมาอยู่ที่นี่แล้ว ถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องแก้ไขความผิดพลาด ด้วยการสั่งสอนให้ยายแพทนะ โตเป็นผู้ใหญ่สักที
คุณจะทำอะไรเหรอคะ
Good morning แพทตื่นแล้วนะคะแม่ว่าน แพทหิวแล้วด้วย แพทอยากทาน กาแฟขนมปังไข่ดาว แล้วก็เอาน้ำส้มด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ว่านทำให้หน่อยนะคะแล้วให้อ้อยยกขึ้นมาให้แพทนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณหนูคะคุณหนู
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อ้าวก็บอกให้อ้อยยกมาไงคะไม่เห็นต้องยกมาเองเลย
แหมก็คุณหนูไปอยู่เมืองนอกอ่ะว่านไม่ได้ดูแลคุณหนูต้องนานละคุณหนูกลับมาว่านก็อยากจะดูแลคุณหนูมั่งสิคะ
อืมขอบคุณนะคะที่คอยดูแลแพตตี้อย่างเงี้ยค่ะ
ว่านอยากเห็นคุณหนูมีความสุขนะคะทำอะไรแล้วคุณหนูมีความสุขว่านเต็มใจค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้แม่ว่านก็ต้องเต็มใจออกไปข้างนอกกับแพท
ไปไหนคะ
ไปเดินเล่นขอแสนหนึ่ง
ค่ะ คุณพ่อคะแพทไม่ได้กลับเมืองไทยต้องหลายปีนะคะแพทก็อยากจะไปเดินเล่นดูบ้านเมืองว่ามันเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแล้ว
บาทเดียวพ่อก็ไม่ให้แกถ้าแกอยากจะได้เงินแกต้องไปทำงานที่โรงงาน
ก็แพทบอกแล้วไงคะว่าแพทไม่ทำ
ถ้าแกไม่ทำใช่ไหม พ่อก็จะยกโรงงานให้กับคุณดากับน้องอายเข้าไปเลยดีกว่าพ่อจะได้ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงว่าจะไม่มีใครดูแลกิจการต่อจากพ่อ เป็นความคิดที่ดีมาก อืม
ไม่ได้นะคะโรงงานนั้นเป็นของคุณแม่ครึ่งหนึ่งคนที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของโรงงานนั้นมีเพียงแพทคนเดียวเท่านั้น
มีสิทธิ์เป็นเจ้าของโรงงานแต่ตัวเองยังเอาไม่รอดเนี่ยจะไปดูแลโรงงานให้รอดได้ยังไง
แพททำได้ค่ะคุณพ่อ
ไอ้พูดเนี่ยมันง่ายใครก็ก็พูดได้ ถ้าแกอยากจะให้พ่อยกโรงงานให้นะแกก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้พ่อเห็นว่าแกทำได้
โอเค ได้
แต่ตัวเองยังเอาไม่รอดเนี่ยจะไปดูแลโรงงานให้รอดได้ยังไง
แพททำได้ค่ะคุณพ่อ
ไอ้พูดเนี่ยมันง่ายใครก็ก็พูดได้ ถ้าแกอยากจะให้พ่อยกโรงงานให้นะแกก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้พ่อเห็นว่าแกทำได้
โอเค ได้ งั้นแพทก็จะเข้าไปบริหารโรงงานแทนคุณพ่อเองค่ะ
บริหารโรงงานเลยเหรอลูกฮะ คืนพ่อปล่อยให้เด็กวันซืนอย่างแกไปบริหารโรงงานน่ะไม่ถึงเดือนโรงงานพ่อเจ๊งแน่นอน
งั้นคุณพ่อจะเอาอยัางไงคะ
แกก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง ด้วยการไปเย็บผ้าในโรงงาน กินข้าวที่โรงอาหาร อยู่ห้องเช่า ใช้ชีวิตเหมือนที่คนอื่นๆเขาทำกัน
คุณพ่อจะให้แพทไปเป็นสาวโรงงานเหรอคะ
ใช่ แล้วแกห้ามบอกเลยว่าแกเป็นลูกของฉัน ห้ามขอความช่วยเหลือจากคนในบ้านนี้ทั้งหมดและห้ามนำของมีค่าในบ้านนี้ติดตัวไปแม้แต่ชิ้นเดียว ถ้าแกทำได้ครบสามเดือนพ่อก็จะยกโรงงานให้แกไปเลย
เออ แล้ว ถ้าเกิดว่าแพททำไม่ได้ล่ะคะ
แกต้องเชื่อฟังคำสั่งพ่อ ต้องทำตามคำสั่งของพ่อไปตลอดชีวิต <laughs> เป็นไง ถึงกับอึ้งเลยเหรอลูก <laughs> ไม่กล้าแล้วมั้ง ไม่กล้าหรอก โธ่
นี่ค่ะ เครื่องประดับทั้งหมดที่แพทมี
เช็คเช็คเช็ค
สร้อยแหวนนาฬิกาต่างหูไม่เหลือสักชิ้นครับคุณท่าน
อืม อ่ะ หมื่นหนึ่ง เงินทุนในการเริ่มต้นใช้ชีวิตสาวโรงงานของแก เอ๊ะ เอ๊ะ อืม อืม
ออกจากบ้านไปลำบากตั้งหลายเดือนน่ะให้เงินติดตัวไปแค่หมื่นเดียวคุณหนูจะอยู่ได้เหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ ยกเลิกสัญญาเราให้คุณแพทพิสูจน์ตัวเองด้วยวิธีอื่นเถอะนะคะคุณ
อืม อยากให้คุณพ่อยกเลิกสัญญาเพราะกลัวว่าคุณพ่อจะแพ้พนันแล้วต้องยกโรงงานให้ฉันเลยสิ
นี่ยายแพทที่คุณดาเขาพูดเนี่ยเขาพูดว่ากลัวแกไปลำบากเขาไม่ได้กลัวว่าแกจะเอาโรงงานไปหรอกเพราะถึงยังไงพ่อก็เชื่อว่าแกไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว
งานคุณพ่อก็คอยดูแล้วกันค่ะ เพราะว่าแพทไม่มีวันยอมแพ้ง่ายๆเด็ดขาด
อืมก็ดี โรงงานเขาเปิดรับสมัครวันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นนะถ้าแกพร้อมก็หิ้วกระเป๋าออกจากบ้านนี้ไปจะสมัครวันไหนก็ตามใจ
คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้พบเจอกันต้องโทษฟ้าที่แกล้งนำพาให้
อืม รสชาตินี่ วิจิตรที่สุดในโลกเลย นี่เชื่อฉันนะถ้าแกลองกินสักคำนะแกจะติดใจเลยเอาเลยเดี๋ยวชิมหน่อยชิมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยขอร้อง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 
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ฉันทำใจก่อนแล้วก็หัดกิน
โอ้โหชิมหน่อยชิมหน่อยนะ
แกแกไปนั่งกินของแกเลยไป
โอ้โห
โอ้ย
ไม่กินแน่ใจเหรอ
อย่านะเว้ย
อืม
เออที่ฉันเปิดเพลงปิดเบรกไว้สองเพลงแล้วนี่ก็คงเข้าเพลงสุดท้ายแล้วแกรีบขึ้นไปจัดรายการต่อเถอะแล้วค่อยมากินไป
อืม สั่งจังเลยนะสั่งจังเลยนะเพื่อนเนี่ยอืม อืม เฮ้ย เล่นไม่เลิกเว้ยกิจ เนี่ยอย่าเอาของฉันไปทิ้งนะไม่งั้นนี่มีเตะนะเพื่อน ไปกันละ
หวงปลาร้ายิ่งกว่าหวงผู้หญิงอีกไอ้นี่
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับแปลกใจไหมครับได้ยินเสียงผมตอนบ่ายๆแบบนี้วันนี้ผมมาทำหน้าที่แทนดีเจโชคดนัยหนึ่งวันครับ
ดูดูดูนี่ค่ะคุณหนูค่ะสวยสวยไหมคะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
No no แบบก็บ้านบ้านผ้าก็แข็งฉันใส่อะไรแบบนี้ไม่ได้หรอกนะอ้อย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณหนูไม่ใส่อะไรแบบนี้ก็ไม่มีใครเชื่อละค่ะว่าคุณหนูจะมาเป็นสาวโรงงาน
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ทำไมถึงเป็นสาวโรงงานถึงได้ยากเย็นนักอะฮะ
ชอบไหมคะ
ใครอยากฟังเพลงไหนนะครับ เอส เอ็ม เอส เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ขวัญกฤษ คนที่เถียงกับฉันนี่ อ้อย
ค่ะค่ะ
เรียกเขาว่าพี่อ่ะเป็นญาติกับเขาเหรอ
ไม่ใช่ก็เหมือนใช่ละค่ะคุณหนู เพราะว่า ทุกครั้งที่อ้อยมีปัญหาอะไรนะคะอ้อยอ่ะก็จะโทรไปปรึกษาเขาแล้วโทรไปทีไรนะคะพี่ขวัญกฤษอ่ะก็จะมีคำแนะนำดีๆมาแก้ปัญหาให้อ้อยทุกครั้งเลยค่ะ พี่ขวัญกฤษ น่ารัก
สำหรับวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นรายการกันด้วยการอ่านจดหมายกันก่อนดีกว่านะครับของแฟนรายการครับเรามาเริ่มกันที่ฉบับแรกกันเลยนะครับจากน้องเหงาใจครับ หนูกลุ้มใจมากค่ะ เพราะต้องอยู่ห่างจากแฟน หนูกลัวว่า เขาจะมีคนอื่นค่ะ อย่ากลัวไปเลยนะครับ กลัวไปเนี่ยก็ทุกข์เปล่าๆ ผมว่าคนเราถ้ารักกัน ก็ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับ
เพราะความไว้ใจนี่แหละฉันถึงต้องเสียแฟนให้กับเพื่อนสนิท อ้อย
ค่ะ
แต่เนี่ยแนะนำมั่วซั่วถ้าไม่อยากหลงผิดก็เลิกฟังซะ ดีเจอะไร ทำตัวไม่สมกับเป็นสื่อสารมวลชนที่ดีเอาซะเลย
เออ เออต้องต้อง ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีปิดไมค์ไม่ทันครับเลยจามออกอากาศเลยครับแต่ว่ารับรองนะครับว่าไม่ใช่หวัด สองพันเก้า แน่นอนครับ สงสัยว่าคงจะมีคนนินทาผมนะครับถึงได้จามเป็นชุดขนาดนี้นะครับ ผมว่าตอนนี้เราไปฟังเพลงกันต่อดีกว่านะครับแล้วค่อยกลับมาฟังจดหมายฉบับต่อไปครับ
คุณหนูคะเสื้อ
ฉันต้องเอาแล้วเหรอ
ต้องเอาแล้วค่ะเพราะเนี่ยร้านสุดท้ายแล้วค่ะ อิว
ขอบอกด้วยความห่วงใย เต็มที่ไปหรือเปล่าคิดดูให้ดี
คุณแม่คะ คุณแม่ไปอยู่กับแพท ไปเป็นกำลังใจให้แพทเอาชนะคุณพ่อให้ได้นะคะ
สวัสดียามค่ำนะครับวันนี้ใครที่ทำงานหนักอยากระบายความในใจ หรือใครที่อยากจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนที่ฟังอยู่แล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
พรเองจ้ะพี่กฤษ
นึกว่าใครที่แท้ก็คนกันเอง คืนนี้น้องพรอยากจะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังครับ
พรไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าหรอกจ้ะแต่พรุ่งนี้พรจะไปสมัครงานที่โรงงาน พรอยากขอคำอวยพรจากพี่กฤษนะจ้ะ
ขอให้ได้งานอย่างที่คิด ขอให้มีมิตรร่วมงานที่ดีขอให้น้องพรของพี่ร่ำรวยนะครับ
จ้ะ สาธุ
พี่ไม่ใช่พระนะครับไม่ต้องสาธุก็ได้ครับ
ขอบคุณพี่กฤษมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
ใครที่ไปสมัครงานในวันพรุ่งนี้นะครับขอให้โชคดีกันทั่วหน้า ผมขอมอบเพลงนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
ยังคงยืนยันกับการเคียงข้างเธอ แม้จะต้องเจอสิ่งใดบนเส้นทางสะกดคำว่ารักเป็น ก็เซ็นรับเธอทุกอย่างไม่เคยเปิดทางให้กับใคร
อือหือ ยิ้มไม่หุบใช่นะน้องพร
ก็ยังให้ใจทุกวัน
ได้กำลังใจจากพี่กฤษอย่างเงี้ย แกคงนอนหลับฝันดีทั้งคืนนะสิ
เดินร่วมทางฝันด้วยความเชื่อใจ ทั้ง
อะไร
ทั้งรักทั้งแค่ไม่คิดจะเป็นอื่นไป
นอนได้แล้ว เออ อ๋อ
อุ่นใจ เมื่อเธออาทร
อืม อืม
เคียงข้างใจเธอทุกวันรักมันไม่เคยสั่นคลอนหนึ่งเดียวคือเธอแน่นอน
คุณหนูตื่นแล้วครับคุณท่าน
ฉันได้ยินเสียงยายแพทแล้ว โอ้โห ตื่นแล้วเกือบบ่ายโมงอย่างนี้มีหวังไปเป็นสาวโรงงานตื่นไปทำงานไม่ทันแน่เว้ย
ถ้าคุณหนูตื่นไปทำงานไม่ทันเนี่ยก็ต้องโดนไล่ออกใช่ไหมครับ
พอโดนไล่ออกก็แพ้พนันฉันต้องฟังคำสั่งฉันไปตลอดชีวิต
ซ้อมไว้ก่อนนะครับคุณท่าน
ซ้อมอะไรวะ
ก็ซ้อมออกคำสั่งคุณหนูไงล่ะครับ
ดีหัวลำ เดินหน้าสิ
ได้ค่ะ
ถอยหลัง
ได้
เลี้ยวซ้าย
ได้ค่ะ
เลี้ยวขวาหิวข้าวอิ่มหัวเราะคอยคอยคอยชิดชิด
หลังในสุนัขแล้วครับท่าน
เหรอ พูดเล่นไว้ แหมแค่คิดว่ายายแพทต้องทำตามคำสั่งของฉันทุกคำเนี่ย ฉันก็สะใจแล้วเว้ยไอ้นั้น
ประทานโทษครับประทาน
ตามเว้ย อื
มันลืมตัวครับ
ม ตื่นบ่ายโมงอะ
ทำไมแม่วานไม่ปลุกแพทล่ะคะ
ก็วันเนี้ยคุณหนูต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอกว่านก็นึกว่าคุณหนูอยากจะนอนที่นอนสบายๆให้เต็มอิ่มซะก่อนนะคะ
คุณหนูคะ
ฮะ
คุณหนูคะนี่มันบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะโรงงาน
เขาปิดรับสมัครบ่ายสามค่ะ
โอ้ย
เนี่ยถ้าเกิดว่าไปไม่ทันอ่ะคุณหนูก็ต้องแพ้คุณผู้ชายนะคะ
คุณหนูแต่งตัวเสร็จหรือยังล่ะคะโธ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเร็วๆค่ะ
่ เสร็จแล้ว
โอ้ยทำไมคุณหนูแต่งตัวแบบนี้คะ อ้าว โอ้ยแก้ว เร็วๆสิ
คุณหนูต้องใส่ตัวนี้ค่ะนี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
เร็วคุณหนูคะนะเอาไปก่อนค่ะ เร็วๆนะคะ
รู้แล้วรู้แล้ว ก้อยเร็วไม่ทันแล้ว
ค่ะ
เอากระเป๋าไปใส่รถเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ไปทำไมเนี่ยนานๆแพนกำลังรีบอยู่นะ
ไม่ได้
ก็เราตกลงกันแล้วนี่ ว่าห้ามแกเอาของมีค่าจากบ้านนี้ติดตัวไปหืม
คุณหนูเอารถไปไม่ได้ ไอ้นั้นไอ้นั้นไปเอารถออกไปส่งคุณหนูไปโรงงานเร็ว
กฎข้อที่สามห้ามขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
โอ้ย โอ้
รถก็ไม่ให้เอาไปแล้วนันก็ไม่ให้ไปส่งแล้วแพทจะไปยังไงคะคุณพ่อ
โอ้ยลูกเอ้ยอุตส่าห์ส่งเสียเรียนจบถึงเมืองนอกเมืองนาไปโรงงานเองไม่ได้เหรอลูกถ้างั้นพ่อว่ายอมแพ้เลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ดีไหม
ไม่ยอมแพ้ ไปเองก็ได้ อ้อยค่ะไปเรียกแท็กซี่
ค่ะ
เดี๋ยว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 กฎข้อที่สามห้ามขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
ถ้าไม่ไหวก็โทรมานะลูกนะ พอจะได้ไปรับมากินนมนอนอยู่บ้าน <laughs> แท็กซี่หรือเปล่าลูกฮะแท็กซี่อ่ะรู้จักหรือเปล่าแท็กซี่เมืองไทยอ่ะมันมีหลายสีนะลูก
ของฝากจากอเมริกาครับ
ขอบคุณค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกครับบัตรคอนเสิร์ตขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ คนไทยที่นู่นคงคิดถึงบ้านพอมีศิลปินไทยไปแสดงก็เลยแห่กันมาดู คนดูเนี่ยร้องเพลงของสอนรักเป็นทุกเพลงเลยนะครับ
เหรอคะ ที่โน่นมีซีดีของสอนรักวางขายด้วยเหรอคะ
ไม่มีหรอกครับคนที่นู่นเนี่ยฟังรายการของคลื่นผมผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ
โห งั้นคนที่โน่นก็ต้องรู้จักดีเจขวัญกฤษดีเจชื่อดังประจำคลื่นลูกทุ่งคลาสสิกกันทุกคนเลยสิคะ
ก็ก็พอมีบ้างนะครับ ผมไปเป็นพิธีกรให้คอนเสิร์ตสอนรักตั้งครึ่งเดือน กลับมายุ่งๆก็เลยไม่มีเวลาโทรหาคุณเลย คุณเป็นยังไงบ้างครับ
คุณแพท ลูกสาวคุณปกป้องกลับมาแล้วค่ะ ดาก็เลยเหนื่อยๆนิดหน่อย
เหนื่อยใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะดา ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแล้ว ผมจะทำให้คุณหายเหนื่อยนะครับ
จอดตรงนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอไปสมัครใบหนึ่ง
เหลืออีกสามสิบวิ มาสมัครงานยังมาเกือบไม่ทัน แล้วถ้าทำงานจริงๆจะมาทันเหรอเนี่ยฮะ
ถ้าต้องทำงานจริงๆฉันก็มีความรับผิดชอบมากพอที่จะมาให้ทันเวลาเข้างาน
กล้าดียังไง มาเถียงหัวหน้าฝ่ายบุคคลอย่างฉันเนี่ย
คุณว่าฉันเป็นพวกแรงงานอพยพอย่างนั้นเหรอ
ตกใจอะสิที่ถูกคนฉลาดอย่างฉันจับได้
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นดาราเหรอคะ
มันนอกมันนอกเขาเป็นดีเจชื่อดังชื่อขวัญกฤษอย่าง
ตรงนี้เหรอ ดีเจขวัญกฤษ
เธอคงไม่รู้ ว่าฉันแอบบอกรักเธอทุกวัน ผ่านบทเพลงนี้ ไป ความห่วงใย ที่มีให้